สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ อี พี นี้นะครับเป็น อี พี ที่ เจ็ดสิบ นะครับผม พบกับผมเช่นเคยที่ช่องทอนพระเครื่องนะครับ ก็ต้องบอกว่าผมก็ห่างหายไปหลายวันนะครับผม เอฟ ซี นะครับ ก็พอดีว่ายังไม่มีพระใหม่ๆนะครับ มาลงให้ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับ มาแบ่งปันนะครับ ก็วันนี้นะครับก็พอได้มาบ้างนะครับ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ พิมพ์ขี้ตาห้าชาย ก่อนจะไปรับชมนะครับ ฝากพี่ๆ เอฟ ซี กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆ และจะได้นะครับ กดกระดิ่งนะครับ ผมอย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งนะครับ จะได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องทอนพระเครื่องนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มชมกันเลยนะครับผม อ่ะ นี่เลยนะครับ องค์นี้นะครับ เป็นพิมพ์ขี้ตาห้าชายนะครับ เป็นพิมพ์ขี้ตาห้าชายนะครับ อ่า ต้องบอกว่าองค์นี้เป็นพิมพ์ขี้ตาห้าชายนะครับ เนื้อนี้เป็นเนื้อเหลืองอมเขียวนะครับ แต่ดูดีๆนะครับ นี่องค์นี้นะครับ โห นี่ยังไม่ได้ลงกล้องนะครับ ยังไม่ได้ลงกล้องนะครับ นี่ครับ เนื้อนี่สุกเหลืองเป็นทองลูกบวบเลยนะครับ นี่ครับ พิมพ์ขี้ตาห้าชายองค์นี้นะ สภาพดูง่ายๆเลยนะครับ สภาพดูง่ายๆเลยนะครับ อ่า พระหลวงพ่อเงินนะครับ พิมพ์ขี้ตาห้าชายนะครับ รูปหล่อนะครับ ก็จะเห็นตะเข็บข้างนะครับ จะมีร่องรอยตะเข็บข้างนะครับ นี่ครับ เนี่ยจะเห็นร่องรอยตะเข็บข้างอยู่นะครับ นี่เลยนะครับ อ่า องค์นี้นะครับ เป็นพิมพ์ขี้ตาห้าชายนะครับ สภาพนี้สวยน่ารักเลยนะครับ สวยคลาสสิกนะครับ สภาพแบบนี้ดูง่ายดีนะครับ พระดูง่ายดีนะครับ นี่เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูนะ เอฟ ซี นะ องค์นี้นะครับ องค์นี้นะครับ ผมเปิดไว้ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะ เปิดไว้ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า เบอร์โทรและเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม โทรมาตามนี้เลยนะครับ อ่า นี่เลยนะครับ เดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูนะ อ่า เป็นไงครับ เอฟ ซี ครับ นี่ครับ จมูกตานะครับ เม็ดขี้ตานะครับ สภาพแบบนี้ดูง่ายเลยครับ สภาพแบบนี้ดูง่ายๆเลยนะครับ อ่า สภาพแบบนี้ดูง่ายๆเลยนะครับ นี่เลยนะครับ โอ้โห สวยจริงๆนะครับ องค์นี้นะครับ ภาพแบบนี้ดูง่ายๆเลยนะครับนี่ครับ ผ้าวรรณะเหลืองอมเขียวนะครับมีเส้นจีวรนะครับฝั่งนี้นะครับ นี่ครับ อ่าห้าชายนับยังไงนะครับก็นับกันอย่างนี้นะครับ ถึงจะมีเส้นคาดก็ช่างนะครับเส้นจะมีเส้นคาดมาตรงนี้ตัดไปตรงนี้นะครับ วิธีเราดูนะครับ หนึ่งนะครับสอง สาม สี่ ห้านะครับเส้นที่ห้านะครับเส้นที่ห้าโอ้เส้นที่สี่ตรงนี้นะครับเขาจะพาดมาหาแขนเลยนะครับ เนี่ยพาดมาหาแขนตรงนี้เลยนะครับนี่คือห้าชายนะครับ อ่าถึงจะ มีจีวรถึงจะมีร่อง เส้นตัดมาอย่างนี้ก็ไม่เกี่ยวนะครับนี่ครับ เราดูเส้นตรงนี้เลยครับนี่ครับ ห้าชายนะครับ อ่านี่เลยนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ เอฟ ซี ครับ โอ้โห สวยจริงๆนะครับองค์นี้นะครับ นี่เลยนะครับ ดูตามซอกนะครับแห้งๆเลยนะครับ อ่าพระแบบนี้สภาพผิวแบบนี้เขาเขาเรียกพระดูง่ายนะครับนี่ครับด้านข้างก็จะมีตะเข็บข้างนะครับ นี่เลยนะครับ นี่ไล่ดูด้านหลังนะครับพระก็จะพระหล่อโบราณนะครับก็จะมีหลุมมี รอยที่เม็ดกรวดเม็ดทรายอะไรมันหลุดร่อนออกไปนะครับนี่ครับ นะครับ เอฟ ซี ดูนะ อ่านี่ครับตะเข็บข้างด้านข้างนะครับ อ่าโอ้โห ใครได้ไปราคานี้นะถือว่าคุ้มครับตรงนี้เปิดไว้ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมเปิดไว้ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เอฟ ซี ท่านใดได้ไปถือว่าคุ้มเลยราคานี้นะครับ อ่าโทรมาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า เบอร์โทรและเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม อ่าเดี๋ยวดูใต้ฐานนะครับใต้ฐาน นี่นะครับใต้ฐานนะครับก็จะมีหลุมนะครับเป็นหลุมแอ่งนะครับ นี่ ตรงนี้ท่านก็ถูกตะไบเรียบออกไปนะครับ ก็จะมีที่ร่องรอยนะครับเห็นเป็นหลุมอยู่นะครับ นี่ครับอ่า นี่คันใดได้ไปถือว่าคุ้มเลยนะครับ คุ้มเลยนะครับราคานี้นะครับนี่ ปากดูดิครับปากนะครับ ปากสวยงามเลยนะครับหน้าตาสวยนะครับ นี่ครับพระแบบนี้เนื้อหาแบบนี้ดูง่ายดีนะครับพระดูง่ายดี ราคานี้ราคาบ้านๆนะครับราคาบ้านๆเปิดไว้ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ราคาบ้านๆนะครับ เอฟ ซี ท่านใดชอบนะครับสนใจนะครับ โทรสอบถามต่อรองราคาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า เบอร์โทรและเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม อ่ะนี่เลยนะครับองค์นี้นะครับ ดูนะครับ เอฟ ซี ครับนี่ครับ โอ้โหพระต้องบอกว่า เนื้อหาสุดจริงๆนะครับนี่ นี่ครูบาอาจารย์ก็หลายๆท่านเขาก็บอกนะครับว่าตรงนี้นะครับจะเป็นหลุมนะครับเป็นรอยๆจิกนะครับนี่ครับ นี่ชัดเจนเลยนะครับจิกชัดเจนเลยนะครับ อ่านี่ครับตานะครับ มีขี้ตาปากจมูกนะครับ โอ้โหองค์นี้ องค์นี้เปิดไว้ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะ เอฟ ซี นะผมเปิดไว้ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทท่านใดสนใจก็กิ้งก้างมาได้นะครับพูดคุยต่อรองราคากันได้นะครับ คุยไม่ยากครับคุยไม่ยากครับ คุยกันแป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียวก็ได้กันแล้วครับ ต่อรองไม่ขาดทุนนะครับไม่ขาดทุนก็แบ่งปันกันได้นะครับนี่ครับ ดูเลยนะครับนี่เลยนะครับ สวยจริงนะครับท่านใดได้ไปนี่ก็ คุ้มสุดๆนะครับ คุ้มสุดๆ เอาไปประดับบารมีท่านต่อได้เลยนะครับจริงท่านมีบารมีอยู่แล้วนะครับมีพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ว่าจะเป็นพิมพ์กีตาหรือเป็นพิมพ์นิยมนะครับ ท่านก็ยิ่งมีบารมีสูงส่งขึ้นไปเรื่อยนะครับนี่เลยนะครับ พระแบบนี้ดูง่ายดีนะครับผิวพรรณแบบนี้ดูง่ายดี อ่า ไม่ต้องสงสัยเลยครับนี่ครับ นี่เลยนะครับองค์นี้เปิดไว้ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับเปิดไว้ที่ สองหมื่นห้าพัน บาท ท่านใดสนใจนะครับก็ โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับหรือจะแอดไลน์มาได้นะครับขอรูปเพิ่มเติมนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า เบอร์โทรและเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝาก เอฟ ซี ไว้แค่เพียงแค่นี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ